อย่าไปทำสตาร์ทอัพ อย่าไปเป็นเจ้าของกิจการ ใช้คำนี้นะใช้คำหยาบๆนะกันนะจะได้เข้าใจไปเป็นขี้ข้าเขาก่อน คุณต้องเป็นลูกน้องเขาก่อน คุณต้องเข้าใจของความรู้สึกของการเป็นลูกน้อง นี่คือสิ่งที่ผมขอลูกผมสามคนว่าต้องทำคุณต้องไปเป็นลูกน้องเขาก่อนคุณต้องถูกใช้ก่อนคุณต้องใจคุณต้องเข้าใจ feeling ของการถูกใช้ก่อน วันหลังคุณจะเป็นเจ้าคนนายคนวันหลังคุณจะเป็นใหญ่คุณเป็นเจ้าของกิจการบริษัทคุณจะได้รู้ซึ้งถึงการที่คุณถูกทำผมขอลูกผมไปทุกคนซึ่ง รู้สึกคนโตทำไปแล้วสามสี่ปีก็เขามีสิทธิ์แล้วจะทำอะไรก็ทำได้แล้วตอนนี้ คนที่สองก็ใกล้เคียงแล้วคนเล็กยังคนเล็กทำไปแค่สองปีอีกปีหนึ่งสองปีก็ทำได้ ยังไงก็ต้องไปเป็น ลูกน้องเขาก่อน นะครับแล้วก็เรื่องของทำสตาร์ทอัพเองอะไรเงี้ย ผมก็เป็นคนหัวโบราณนะผมไม่คิดว่า มีกี่คนที่เป็นแบบสตีฟจ็อบส์หรือว่าเป็นแบบมาร์คซักเคอร์เบิร์กได้ที่ หรือว่าไปทำอีกมีมาอีกห้าหกร้อยคนที่ทำสตาร์ทอัพแล้ว successful ได้อะ ที่เป็น billionaire หรือ millionaire ได้เนี่ยมีเยอะขนาดนั้นเชียวหรือ แล้วอะไรที่คุณ มีความมั่นใจว่าคุณจะไปทำสตาร์ทอัพแล้วคุณจะสำเร็จ ถ้าผมแนะนำนะ คุณควรจะเป็นลูกน้องก่อนทุกที่